สวัสดีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ได้ประกาศตามนโยบายเป็นการไฟฟ้าโปร่งใส นอกจากนี้ยังมีโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office รวมทั้งยังมีศูนย์บริการพรบ ข้อมูลข่าวสารของราชการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำกิจกรรมคุณภาพ 5 ส อย่างต่อเนื่อง คือกิจกรรมคุณภาพ 5 ส ของไฟฟ้าจังหวัดยะลา เป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ได้รับรางวัลกิจกรรมคุณภาพต่างๆ หลายรางวัล จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่า พนักงานทุกคนในองค์กรแห่งนี้ มีความตั้งใจในกิจกรรมเป็นอย่างยิ่ง กระผมและผู้บริหารจึงได้ให้การสนับสนุน ให้พนักงานมีขวัญกำลังใจและทุ่มเทการพัฒนาอย่างมีความสุข
5 สของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา กำหนดให้ทุกหน่วยงาน ทุกอาคาร ทุกพื้นที่ จัดเป็นพื้นที่กิจกรรม 5 ส โดยถือเป็นหน้าที่ของพนักงานทุกคน
ให้ผู้บริหารทุกระดับชั้นใช้กิจกรรมคุณภาพเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีผลการดำเนินงานเป็นไปตามคาดเป้าหมาย หรือดีกว่าคาดเป้าหมาย อีกทั้งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และให้ถือเป็นการปฏิบัติงานตามปกติของพนักงาน ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติงาน ดังนั้นการจัดเก็บอุปกรณ์แก้ไฟต้องให้เป็นไปตามระเบียบ และให้สะดวกต่อการใช้งาน ด้านความพร้อมของรถยนต์แก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ต้องมีการบำรุงรักษาดูแลรถยนต์แก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ให้ไปเป็นตามวาระ
ต้องปฏิบัติกิจกรรม 5 ส อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะดวกในการปฏิบัติงาน ลดค่าใช้จ่ายและความสูญเปล่าต่างๆ และมีการตรวจประเมินผลทุกพื้นที่ เพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart and Green Office และบรรลุสสร้างนิสัยให้กับพนักงาน ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งองค์กร
การปฏิบัติงานตามนโยบาย การบริหารและพัฒนาการไฟฟ้าของท่านผู้ว่าการ เสริมสกุลคล้ายแก้วที่ว่า มุ่งมั่นสู่การเป็นองค์กรทันสมัย และยึดหลักธรรมาภิบาล มีขีดสมรรถนะสูง สร้างความสุขให้แก่พนักงาน และลูกค้าอย่างยั่งยืน ความสำเร็จที่แท้จริงสอตัวที่ 5 จะเกิดและตราตรึงอยู่ในหัวใจของทุกคนด้วยความรักความสามัคคี ของพวกเราชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลาค่ะ
ซึ่งการดำเนินกิจกรรมคุณภาพ 5 ส ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ในปีนี้ได้ยกระดับของการดำเนินกิจกรรม โดยเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ได้รับรางวัลของกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมด้วย
ที่นี่เราทำ5 สด้วยใจค่ะ เราเดินตามนโยบายกิจกรรมคุณภาพของท่านผู้ว่าการ ท่านเขต และท่านผู้จัดการของเรา มีการจัดทำแผนส่งเสริมกิจกรรมคุณภาพ กำกับดูแลและประเมินผล ทุกพื้นที่มีการประชุมกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุและอัคคีภัย การเดินสายไฟฟ้า สายสัญญาณต่างๆ จะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะมีการจัดอบรมการซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟตามแผนในไตรมาสที่ 3 ของทุกปีครับ
การสร้างความสำเร็จในการดำเนินการกิจกรรมคุณภาพ 5 ส มาจากการสร้างทีมงาน สร้างความสามัคคี สร้างความสนุกสนาน และสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในหัวใจของพนักงานก่อน เพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงก่อให้เกิดความร่วมมือในการทำกิจกรรมทุกประเภทของบ้านหลังนี้ค่ะ
ด้านความสะอาด ความสะดวก และความเป็นระเบียบของการจัดวาง จัดเก็บ ติดตั้งเอกสารและอุปกรณ์สำนักงาน จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของการจัดวาง จัดเก็บให้เป็นระเบียบ สะดวก ปลอดภัย หรือการวางตู้เอกสารจะต้องวางให้เป็นระเบียบไม่กีดขวาง พร้อมใช้งานค่ะ
การทำกิจกรรม Big Cleaning Day ปีละ2ครั้ง ในทุกวันที่ 11 ของเดือนเมษายน และวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปี และกำหนดทำกิจกรรม Mini Cleaning Day ปีละ 3 ครั้งครับ
มีการติดป้ายรณรงค์ใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า เช่น เอกสารร่าง เอกสารที่ไม่สำคัญควรใช้กระดาษรียูส ก่อนนำกระดาษไปรีไซเคิล ควรตรวจสอบว่าใช้แล้วทั้งสองหน้า ตรวจทานเอกสารก่อนพิมพ์ออกใช้งานค่ะ
การไฟฟ้าของเรารณรงค์การใช้น้ำ เช่น ใช้น้ำน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด ปิดก๊อกน้ำระหว่างฟอกสบู่ ตามนโยบายที่ว่าประหยัดน้ำวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ
ด้านการประหยัดพลังงานมีการตั้งค่าภาพพักหน้าจอ 15 นาที และมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาติดตั้ง เช่นหลอดประหยัดไฟ LED ทุกอาคารทุกพื้นที่ และติดตั้ง timer ที่เครื่องปรับอากาศ เพื่อลดการใช้พลังงานที่เกิดจากเครื่องปรับอากาศ เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของหน่วยงาน
ด้านอาชีวอนามัยของพนักงาน เรามีการดูแลทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ และบำรุงรักษาตามวาระทุกๆ 6 เดือนต่อครั้ง มีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศกรณีที่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นของผงหมึกของเครื่องถ่ายเอกสาร นอกจากนี้ เรายังกำหนดจุดสูบบุหรี่ ซึ่งห่างจากตัวอาคารอย่างน้อย 2 เมตร มีการวัดค่าความเข้มของแสงภายในห้องปฏิบัติงานตลอด
ความสำเร็จเกิดขึ้นได้มาจากแรงบันดาลใจและความสนับสนุนของผู้บริหาร และความร่วมมือร่วมใจของพนักงานทุกคนทำให้กิจกรรมคุณภาพ 5 ส สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ